สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ กับช่อง Miss พรมแสงนะคะ และสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวใต้ต้นธรรมชาติอีกครั้งนะคะ ที่เราไม่ได้มารีวิวตั้งนานแล้วนะคะ และวันนี้ก็จะถือโอกาสมารีวิว ธรรมชาติบ้านเรานะคะ นี่คือธรรมชาติของบ้านเรานะคะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าคนชอบก็ฝาก กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องเรานะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะ นั่นเรามาดูใต้ต้นธรรมชาติของเราดีกว่านะคะ ธรรมชาติบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นก็มาดูธรรมชาติข้างหลังนี้กันนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็น ธรรมชาติบ้านเรานะคะ ก็คือ ต้นขนุนนะคะ ต้นขนุนลักษณะก็จะออกมา แบบนี้นะคะ ลมเย็นสบายนะคะ นี่คือ ข้างหลังบ้านหรือว่าคลองหลังบ้านนะคะ ก็อากาศก็จะร่มรื่นสดชื่น แล้วก็ลมเย็นสบายแบบนี้นะคะ สูดบรรยากาศสดชื่นของเรานะคะ ต่อไปก็มาดูต้นไม้ ของตาดีกว่าค่ะ ต้นไม้ที่ตากำลังจะปลูกนะคะ ก็คือต้นนี้ค่ะ นี่ ก็คือต้นนี้ค่ะ ต้นไม้ แบบนี้ค่ะ คือว่านหางจระเข้กับ ต้นอะไรนะคะเนี่ย ต้นตาลหรือต้นมะพร้าวอะไรแบบนี้นะคะ ลักษณะก็จะออกมาธรรมชาติสดใสแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ ธรรมชาติ สีเขียวขจี ทำให้บรรยากาศ มีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ ต่อไปก็ มาดูกระต๊อบดีกว่าค่ะ กระต๊อบที่เราจะนำเสนอก็คือ นี่ค่ะ กระต๊อบบ้านของเรา หรือกระกระต๊อบที่นอนไว้สำหรับลมเย็นๆนะคะ นั่งเรามาดูข้างใน ดีกว่าค่ะ นี่ข้างในก็จะออกมา กว้างๆแบบนี้นะคะ นี่ เราเคย เราก็เคยมารีวิวให้ดูแล้วนะคะ ว่าธรรมชาติที่นี่เป็นแบบไหนนะคะ ก็เลยว่าอยากจะลองมาให้ดูอีกนะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมา ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ตาชอบนอนที่นี่เป็นประจำเลยนะคะ เวลาร้อนๆนะคะ ก็สามารถ มาดูที่นี่ได้นะคะ หรือว่ามานอน นี่ค่ะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ หลังคา เป็นฟางนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะก็เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือที่นอนของตานะคะ เวลาลมร้อนๆนะ เวลาร้อนๆนะคะ ก็สามารถ มาพักลมตรงนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะกว้างแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะออกมา แบบนี้นะคะ งั้นเราไปดู ธรรมชาติต่อไปดีกว่านะคะ งั้นเราไปดูธรรมชาติต่อไปของเราดีกว่า นี่ค่ะ คือธรรมชาติของเรานะคะ ก็จะออกมาร่มรื่นเย็นสบายแบบนี้นะคะ ที่เราบอกกันไว้นะคะ ว่าจะมา ดูต้นมะต้องนะคะว่าเป็นแบบไหน นี่ก็ได้รับคำขอแล้วนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกับช่องเรานะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบธรรมชาติบ้านเรานะคะ นั่นเรามาดูต้นมะต้องกันดีกว่าค่ะ เป็นแบบไหน ต้นมะต้องก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นมะต้อง ต้นใหญ่นะคะ ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ ธรรมชาติก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ไม่มีลูกแล้วนะคะ ก็จะออกมาธรรมชาติแบบนี้นะคะ นี่คือใต้ต้นธรรมชาติของเรานะคะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ธรรมชาติบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นมะต้องของเรานะคะ นี่ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ งั้นเรามารู้วิธีธรรมชาติดีกว่าค่ะ ก็คือการกอดต้นมะต้องนั่นเองค่ะ งั้นเรามาลองกอดต้นมะต้องกับธรรมชาติดีกว่านะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นมะต้องของเรานะคะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ใหญ่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เกาะได้เลยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือต้นทั้งหมดของเขานะคะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ร่มรื่นสวยงามมากเลยนะคะ นี่ นี่คือต้นมะต้องที่เราจะนำเสนอให้ทุกคนได้ดูนะคะ นั้นเราไปดูโซนต่อไปดีกว่าค่ะ รีวิวต่อไปก็เป็นต้นมะนาวแล้วกันนะคะ ต้นมะนาวก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นนี่ นี่ค่ะ นี่คือต้นมะนาวบ้านเรานะคะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นมะนาวนะคะ นี่คือลูกมะนาว นี่ค่ะ ลูกมะนาวของเรานะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ อันนี้เป็นต้นมะนาวที่ตาปลูกไว้นะคะ ก็สามารถเอาไว้ใช้ทำกับข้าวอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะ นั้นเรามาดูต่อไปดีกว่าค่ะ นี่ โซนต่อไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ นี่ก็คือต้นมะนาวของเรานะคะ นี่ค่ะ นี่คือใต้ต้นธรรมชาติของเรานะคะ ต้นมะนาวค่ะ อืมเอาละค่ะ งั้นต่อไปก็ไปดูโซนสุดท้าย โซนสุดท้ายก็เป็น นี่คือโซนสุดท้ายของเรานะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นนี่ค่ะ นี่คือต้นกะเพราบ้านเรานะคะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือใบกะเพราทั้งหมดของเรานะคะ ลักษณะก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ กลิ่นก็จะออกหอมๆ อย่างนะคะ งั้นทุกคนชอบก็ฝากเป็นแรงใจแรงกายแรงใจกับช่องเรานะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบใต้ต้นธรรมชาติของเรานะคะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่กับครั้งหน้า ว่าจะมารีวิวใต้ต้นธรรมชาติแบบไหนอีกนะคะ ถ้าคนชอบก็เป็นกำลังใจแรงกายแรงใจกับช่องเรานะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบช่องของเรานะคะ คือช่อง Miss พรมแสงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย อย่าลืมใต้ต้นธรรมชาติของเราด้วยนะคะ บาย